เอ ไอ เอส ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านของโทรคมนาคมแล้วก็ดิจิทัลนะกับธนาคารกรุงเทพนะฮะซึ่งเป็นผู้ให้บริการนะทางด้าน ธนาคารแล้วก็ Payment นะได้ร่วมกันออกผลิตภัณฑ์นะที่ชื่อว่า Be First Digital เอ ไอ เอส Point นะบัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point เนี่ยนะเป็นบัตรซึ่ง ได้รับ การรับรองนะฮะจาก สากลนะฮะว่าเป็นการออกบัตรดิจิทัลที่มีความปลอดภัยสะดวกนะฮะสะดวกยังไงก็คือสามารถที่จะ โหลดจากแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะแล้วก็โหลดบัตรนะฮะ อันนี้ได้เลยทันทีแล้วก็ใช้สามารถใช้ได้ทันทีนะความปลอดภัยก็คือว่าผู้ ผู้ใช้สามารถจะปิดเปิดนะบัตรนะด้วยตัวเองตั้งวงเงินนะฮะต่างๆด้วยตัวเองนะดังนั้นความปลอดภัยนะก็จะมีสูงสุดเพราะว่า ไม่ปรากฏเบอร์บัตรนะในที่ต่างๆนะฮะ แม้แม้แต่ว่าถ้าขอบัตร physical card ไปเนี่ยนะก็ไม่มีนะฮะหมายเลขบัตรนะอยู่บน ตัวบัตรนั้นเลย นะฮะทีนี้เมื่อใช้แล้วก็นะจะได้ point นะ เอ ไอ เอส point นะเมื่อใช้ ทางด้านออนไลน์นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับผู้ที่มีกังวลเกี่ยวกับเรื่อง การ การซื้อของออนไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะได้อย่างดีครับ
เหตุผลที่เราจับมือกับ เอ ไอ เอส ค่ะ
คือทาง เอ ไอ เอส นี่ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนว่าเป็นผู้นำนะด้านการสื่อสารและก็ ในแง่ของ ดิจิทัลนะฮะส่วนทางกรุงเทพเองก็มีฐานลูกค้านะฮะที่ทางธนาคารที่ค่อนข้าง มากนะฮะ เป็นลำดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะก็เชื่อว่านะการร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์นะกับ ผู้ใช้นะฮะเพราะว่าใครก็ตามที่มี เบอร์ โทรศัพท์ของ เอ ไอ เอส ก็สามารถจะเพิ่ม point นะฮะให้มากขึ้นทวีคูณเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถที่จะไป redeem นะฮะ ที่ร้านค้าต่างๆนะที่ เอ ไอ เอส จัดสรรไว้ครับ
ตัว เอ ไอ เอส Point เนี่ยค่ะทำไมถึงมองว่าเป็น เอ ไอ เอส Point แล้วก็ปัจจุบันทาง เอ ไอ เอส Point เนี่ยคนที่มีใช้ระบบนี้อยู่ Activate อยู่มีประมาณเท่าไหร่คะ
ต้องต้องเรียนว่าของ เอ ไอ เอส เองเนี่ยนะครับ ก็มีความต้องการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ลูกค้านะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าจะได้ point เนี่ยต่อเมื่อใช้บริการที่เป็นโทรคมนาคมกับเราเท่านั้นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ยินดีที่ได้จับมือร่วมกับทางธนาคารกรุงเทพนะครับพอออกบัตรเอ่อ Be First Digital เอ่อ เอ ไอ เอส Point ตัวนี้เนี่ยทุกการใช้จ่ายผ่านบัตรนี้บนช่องทางออนไลน์เนี่ยก็สามารถได้ point ของเราเพิ่มเติมนะครับ ในในมุมของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่ลงทะเบียนและใช้บริการ เอ ไอ เอส Point อยู่เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านรายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีสามารถ ใช้จ่ายหรือเอาไป redeem พวกสิทธิประโยชน์เนี่ยผ่านร้านค้าต่างๆได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ในทุกรูปแบบของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับกีฬาหรือแม้กระทั่งสุขภาพนะครับ
ที่ผ่านมายอดการ redeem ตัว เอ ไอ เอส Point มีมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะเมื่อช่วงปี
ครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้า redeem ประมาณ หนึ่งพัน มากกว่า หนึ่งพัน ล้าน point นะครับ ก็แล้วแต่ครับบางบางที่ก็ส่วนใหญ่จะ point ละหนึ่ง point หนึ่งบาทนะครับหรือบางที่ก็จะประมาณหนึ่ง point ห้าสิบตังค์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ range ในช่วงนั้น
อยากให้ขยายความเรื่องความปลอดภัยของ pain point จากการที่บัตรเดบิตไปอยู่ในดิจิทัลตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันช่วยลด pain point กรณีของความปลอดภัยจากการใช้จ่ายหรือว่าปัญหามิจฉาชีพที่ผ่านมายังไงได้บ้างคะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะ ในการทำรายการทางอีคอมเมิร์ซเนี่ยนะก็คือต้องมีการใช้หมายเลขบัตรนะในการทำรายการนะดังนั้น ในบัตรดิจิทัลเนี่ยนะคนที่จะเห็นก็คือเราคนเดียวแล้วก็อยู่ในมือถือเรานะว่าหมายเลขบัตรนั่นคืออะไรนะดังนั้นในความปลอดภัยนะในระดับนี้เนี่ยก็ถือว่า น่าจะทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความ สบายใจนะนอกจากนี้แล้วในแอปนี้เนี่ยนะสามารถจะปิดเปิดการใช้งานนะเวลาเราไม่ได้ไม่ได้ใช้งานก็สามารถจะปิดนะฮะ ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะในการที่จะควบคุมการทำงานนะไม่ให้ใครนะถึงแม้จะรู้เบอร์บัตรเราในภายหลังก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้นะฮะแล้วก็ยังจะกำหนดวงเงินได้อีกว่าจะใช้เท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็คือ ผู้ถือบัตรสามารถจะ ทำได้เองทั้งหมดเองครับด้วยแอปอันนี้
ขอขยายไปถึงในเรื่องของผลกระทบของผู้ใช้บัตรเครดิต จากปัญหาเรื่องมิจฉาชีพที่ผ่านมาค่ะ มีผลกระทบกับผู้ใช้บัตรเครดิตก่อนหน้านี้ของแบงก์ยังไงบ้างหรือเปล่าคะจำนวนลดลงหรือว่ามีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นยังไงบ้างอะคะ
ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะในแง่ของ การทุจริตนะในแง่ของ บัตร ผ่านอีคอมเมิร์ซเนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะ เหตุผลเป็นเพราะว่า ทาง Association ก็คือทั้ง Visa และ Mastercard เนี่ยอนุญาตนะให้มีการทำรายการแบบไม่ยืนยันตัวตนนะก็คือไม่ไม่ต้องส่ง โอ ที พี ในการยืนยันได้นะฮะ ไอ้ไอ้ช่องทางอันนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นช่องทางที่มิจฉาชีพเนี่ยนะจะเอามาใช้ในการที่จะ เอาเงินออกจากบัญชีของหลายๆท่านนะฮะแต่ด้วยอย่างที่ผมเรียนว่าด้วยนวัตกรรมใหม่อันนี้เนี่ยนะฮะว่า ไม่ปรากฏนะฮะเบอร์บัญชีนะฮะให้ให้คนเห็นนะฮะแล้วก็สามารถปิดเปิดนะการใช้ได้ด้วยตัวเองกำหนดวงเงินได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะทำให้ เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะฮะในของการใช้งานครับ
สิทธิที่
อยากให้ย้ำถึงสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนิดนึงค่ะ จะได้อะไรบ้าง
อะไรนะครับ
สิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ
สิทธิประโยชน์
คือสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะก็คือว่าถ้าเผื่อเขาช็อปออนไลน์นะฮะเขาก็จะได้ point นะ เอ ไอ เอส point นะซึ่ง เอ ไอ เอส point เนี่ยเมื่อมารวมกับนะของ เอ ไอ เอส ที่ทำธุรกรรมอะไรต่างๆ เอ ไอ เอส แล้วเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะมีจำนวน point เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็สามารถที่จะไป redeem นะใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองนะจะทานอาหารจะทานกาแฟอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ
ต่อไป บี บี แอล จะมีการพัฒนาตัวบัตรเครดิตให้มีลักษณะปกปิดหมายเลข หรือคือ pattern เดียวกันลักษณะคล้ายกับบัตรเดบิต First หรือเปล่า
มีแน่นอนครับอันนี้คงมีแน่นอนครับ
ค่ะกลุ่มเป้าหมายของ
เราตั้งเป้า ให้คนมาใช้บัตรดิจิทัลแบบนี้แบงก์กรุงเทพเราตั้งเป้ามากน้อยแค่ไหนคะปีนี้
คือในปีแรกเนี่ยเราตั้งเป้าว่าจะมีผู้ใช้บริการประมาณสองล้านรายครับ
ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของบัตรตัวบัตรใหม่เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มไหนอะคะ
ก็คือ Young Generation ทั้งหลายนะฮะที่ ใช้ ช็อปออนไลน์อะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันก็เขาก็ทำอยู่แล้วนะแต่ว่าทำด้วยวิธีนี้เนี่ยเขาได้ประโยชน์มากที่สุดนะคือได้ เอ ไอ เอส Point นะแล้วก็ในแง่ของความปลอดภัยนะในการใช้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับผู้บริโภคครับ
มีค่าธรรมเนียมการใช้บัตรไหมคะ
แต่สำหรับดิจิทัลไม่มีค่าธรรมเนียม นะแต่ถ้าเผื่อ request จะเอา physical card นะก็มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตร
ครับ ครับเอ
เอ๊ะเกณฑ์เกณฑ์ในเรื่อง
เอส Point เราไปสามารถไปใช้กับอะไรได้บ้างครับ
โอ้จริงๆ เอ เอส Point ก็ใช้เป็นส่วนลดได้หลายอย่างนะครับตั้งแต่ ร้านอาหารนะครับชากาแฟ นะครับพวกคาเฟ่ทั้งหลายนะครับรวมไปถึงจะดูหนังอย่างที่เรียนนะมีส่วนลดค่าตั๋วหนัง จะไปโรงพยาบาลมีส่วนลดในในบางที่นะครับรวมถึงร้านยาด้วย นะครับแล้วก็ส่วนส่วนลดในการใช้บริการ เอ เอส เองก็เยอะนะครับก็ทำได้หลายอย่างทีเดียวนะครับ
เทรนด์การใช้ point หรือว่าการ redeem point ของทาง เอ ไอ เอส เนี่ยค่ะ ปีนี้เราคิดว่ามันจะเติบโตมากน้อยแค่ไหนเพราะคนเริ่มคุ้นเคยกับการใช้
ครับ
point มากขึ้นแล้ว
อ่าจริงๆก็ก็คงเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับผมคิดว่านี่เป็นจุดประสงค์หลักเลยทำไมเราถึงมาร่วมมือกับทางธนาคารกรุงเทพนะครับคืออยากจะมีโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้รับ point เพิ่มเติมจากเรานะครับซึ่งทางการกรุงเทพก็ก็ยินดีที่จะที่จะออกสินค้าออกตัวบัตรอันนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นทุกการใช้จ่ายเนี่ยก็มีโอกาสได้รับ point เพิ่มเติม ที่เมื่อกี้พูดถึงความปลอดภัยผมว่าส่วนหนึ่งเราก็มองถึงความปลอดภัยของลูกค้าเราด้วยนะครับไม่อยากให้มีปัญหาเวลาช็อปออนไลน์งั้นการที่บัตรเดบิตตัวนี้เป็นบัตรดิจิตอลด้วยไม่มีตัวการ์ดหลักนั้นจริงๆก็อาจจะไม่ต้องระวังเรื่องการสูญหายการ์ดหลักหรือมีใครมาขโมยข้อมูลผ่านตรงนั้นนะครับงั้นก็ช่วยลดบวกกับ สามารถควบคุมหลายๆอย่างได้ด้วยตนเองผ่านแอปมือถือ Mobile Banking ของทางแบงก์กรุงเทพงั้นทุกการใช้จ่ายก็จะได้รับการ ยืนยันนะครับบวกกับมี โอ ที พี มาซึ่งผมว่าตรงนี้จะช่วยให้มันปลอดภัยมากขึ้น
โอเครบกวนพี่ๆคำถามสุดท้ายนะ
พี่โชคค่ะขอถามเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การใช้จ่ายตัวบัตรนิดนึงอะค่ะว่าเอ่อประเมินคาดการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มเนี่ยจะมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยจะมีการใช้จ่ายผ่านบัตรมากยังไงบ้างอะ
ปีนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นปีที่สดใสนะฮะสำหรับบัตรเครดิตถ้าพูดถึงบัตรเครดิตนะฮะก็เป็นปีที่สดใส เรามองเห็น growth ในช่วง สองสามเดือนแรกเนี่ยนะประมาณ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะตอนนี้ก็คงจะอยู่ ก่อนปีโควิดแล้วนะฮะกลับไปนะสภาพของการใช้บัตรอะไรต่างๆเนี่ยก็กลับไปก็แสดงว่า ธุรกิจแล้วก็ในแง่ของ ผู้บริโภคเองเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะที่เราเปิดประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจเริ่มหมุนเวียนนะฮะดีขึ้นครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ
ครับ ครับ